สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้มันจะมีใบหม่อนเหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวอันนี้เราจะมาทำเป็นชาใบหม่อนกันนะคะ อันนี้เราจะเอาใบหม่อนมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหั่นนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในกระด้งเอาไว้นะคะ อันนี้เราหั่นเสร็จแล้วค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำเป็นเอามันไปคั่ว ที่กระทะก่อนนะคะ อันนี้เราคั่วประมาณ 3-5 นาทีก็ได้ค่ะ คั่วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการนวดมัน ด้วยนะคะ แต่เวลานวดต้องรอให้มันอุ่นนิดนึงก่อนนะคะ ถึงจะนวดเพราะว่ามันร้อนนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปสัก2รอบอะค่ะ นี่เราก็ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้มันแห้งสนิท เสร็จแล้วเราก็มาบรรจุใส่ ขวดไว้นะคะ ก็จะได้เป็นชาใบหม่อนแล้วค่ะ นี่เราจะมาชงให้ดูนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม